อย่านอนช่วงผีตากผ้าอ้อม ไม่รู้ว่ามีคนเคยผ่านประสบการณ์โดนพ่อแม่พี่ป้าน้าอาในบ้านทักเวลาจะงีบช่วงโพล้เพล้บ้างหรือเปล่า แต่เราที่เกิดมาในช่วง Gen Y เป็นหนึ่งในผู้มีประสบการณ์ร่วมกับการได้ยินคำเตือนเหล่านี้ จากคนที่บ้าน ถึงจะจำได้ไม่ละเอียดนักว่าตอนนั้นตัวเองรู้สึกยังไงจำได้แค่ว่าได้ยินคำว่า ผี เปิดมาก็กลัวแล้ว ยอมทำตามแต่โดยดีแล้ว พอโตมาคำนี้ก็หายไปจากชีวิตบ้าง แต่พอบังเอิญผ่านมาได้ยิน ทีไรก็จะอดสงสัย ไม่ได้ทุกทีว่ามันมีที่มาที่ไปมาจากอะไร วันนี้เราเลยขอสนองนี้ตัวเองด้วยการไปรวบรวมเรื่องราวที่มาที่ไปและความเชื่อเกี่ยวกับเวลาผีตากผ้าอ้อมมาฝาก ไขข้อข้องใจความเชื่อเรื่องช่วงผีตากผ้าอ้อม คืออะไรมีที่มายังไง ผีตากผ้าอ้อม คือชื่อที่คนไทยสมัยก่อนใช้เรียกช่วงเวลาโพล้เพล้ใกล้พระอาทิตย์ตกดิน หรือประมาณ 16 ถึง 18 นาฬิกาที่มาของชื่อผีตากผ้าอ้อม บางคนก็บอกว่าเกิดจากท้องฟ้าที่เป็นสีแดงอมส้มเหลืองเหมือนกับเอาผ้าอ้อมไปตาก ในขณะที่บางคนก็บอกว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับช่วงเวลาเย็นๆแดดร่มลมตกที่ภูตผีวิญญาณจะนำผ้าอ้อมของลูกออกมาตาก เนื่องจากตามความเชื่อโบราณว่ากันว่าเป็นช่วงเวลาที่เชื่อมต่อกันระหว่างโลกมนุษย์กับโลกที่สามเหล่าวิญญาณภูตผีปีศาจและมนุษย์อาจจะวงเวียนอยู่ในสถานที่เดียวกัน จึงมีความเชื่อสืบต่อมาว่าเมื่อเรานอนในช่วงนี้วิญญาณของเราที่อาจจะหลุดออกจากร่างในขณะหลับอาจจะไปพบกับวิญญาณที่ผ่านไปมาในช่วงนั้นก็เป็นได้ ห้ามนอนช่วงผีตากผ้าอ้อม ความเชื่อนี้ไม่ได้มีแค่ในวัฒนธรรมไทย ในขณะที่คนไทยมีความเชื่อลี้ลับเกี่ยวกับการนอน ช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกดิน เพราะเป็นช่วงที่ทั้งโลกมนุษย์ และโลก หลังความตายเชื่อมโยงกันทางศาสนาฮินดูเอง ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับการห้ามนอนช่วงพลบค่ำเช่นเดียวกัน แต่ทว่าต่างจากคนไทยที่มองช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมในแง่ลบความเชื่อทางศาสนาฮินดูจะมองช่วงเวลาโพล้เพล้ในแง่บวกมากกว่าตามด้านล่างเลย ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูช่วงรุ่งสาง และพลบค่ำเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเชื่อกันว่าเมื่อช่วงกลางวันและกลางคืนมาบรรจบกัน จะเป็นช่วงที่เทพเจ้าเสด็จลงมาให้พร เราจึงต้องพยายามเตรียมตัวให้พร้อมรับพรในช่วงนี้แทนที่จะหลบไปนอน ช่วงโพล้เพล้ก็เริ่มมืดแล้ว คนจะเริ่มเปิดไฟทั่วบ้านหลายๆบ้านจะเปิดไฟในช่วงเวลานี้ เป็นกิจวัตรเชื่อว่าแสงสว่างช่วยขับไล่ความชั่วร้ายนอกบ้าน และเป็นการต้อนรับเทพเจ้าที่เสด็จผ่านมา ไขข้อข้องใจนอนช่วงผีตากผ้าอ้อมไม่ดีจริง หรือวิทยาศาสตร์มีคำตอบ เสพความเชื่อเหนือธรรมชาติที่อาจจะพิสูจน์ไม่ได้เกี่ยวกับการนอน ช่วงผีตากผ้าอ้อมกันมาพอสมควรแล้ว จะไม่ให้ลองมองต่างมุมลองพิสูจน์จากหลักวิทยาศาสตร์เลยก็คงไม่ได้หากมองในมุมวิทยาศาสตร์นอนหลับช่วงเย็นสามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายเราจากหลายสาเหตุ นอนหลับช่วงผีตากผ้าอ้อมทำนาฬิการ่างกายรวน อย่างแรกเลยคือการนอนหลับผิดเวลาทำให้ร่างกายและสมองไม่เคยชิน เนื่องจากก่อนนอนดวงตาเราจะรับแสงและส่งไปยังสมองเพื่อปรับระบบไหลเวียนเลือดให้เหมาะกับอุณหภูมิร่างกาย ทำให้เวลาตื่นขึ้นมาช่วงที่มืดแล้ว ร่างกายจะสั่งให้สมองปรับระบบหลอดเลือดตามอุณหภูมิ และเวลาจนเกิดการหดและขยายตัวของเส้นเลือดอย่างรวดเร็ว และทำให้เกิดอาการปวดหัวเนื่องจากร่างกายปรับสภาพไม่ทัน นอกจากนี้การนอนหลับผิดเวลาอย่างการนอนในช่วงเย็นอาจจะทำให้เราตื่นในช่วงกลางดึก หากเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนาฬิการ่างกายอาจจะเริ่มส่งสัญญาณการนอนในช่วงที่ไม่ใช่เวลานอนอย่างช่วงเย็นและส่งสัญญาณตื่นในช่วงกลางดึก หากนาฬิการ่างกายของเรารวนก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาเช่นโรคเบาหวานความดันเลือดผิดปกติอัตราการเต้นหัวใจผิดปกติความผิดปกติ ในระบบย่อยอาหารไม่ย่อยระดับฮอร์โมนผิดปกติเป็นต้น ปรัชญาโยคะชี้นอนช่วงผีตากผ้าอ้อมยิ่งปลุกพลังลบในร่างกาย ตามหลักอายุรเวทซึ่งพื้นฐานมาจากศาสนาฮินดูจะมีสิ่งที่เรียกว่าองค์ประกอบสามคณะซึ่งมาจากการแยกส่วนประกอบของสิ่งที่รวมกันเป็นหนึ่งจะแบ่งเป็น สัตวะเซเวอร์คือความบริสุทธิ์ สร้างสรรค์ รชัตรจัสคืออารมณ์การเคลื่อนไหวพลังงานการคุ้มครองรักษา ตอมัสทอมัสคือความเฉื่อยชาหมดกำลัง ถดถอย โดยหลักการนี้เชื่อว่าหากเรานอนหลับช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกดินพลังตอมัสจะเพิ่มขึ้นทำให้ร่างกายอ่อนเพลียเฉื่อยชา ถดถอย สรุปบทความ ห้ามนอนช่วงผีตากผ้าอ้อมคำเตือนจากพ่อแม่ปู่ย่าตายที่ใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างความเชื่อเรื่องช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมเป็นช่วง 16 ถึง 18 นาฬิกาใกล้พระอาทิตย์ตกดินโบราณว่ากันว่าเป็นช่วงเวลาที่โลกมนุษย์เชื่อมต่อกับโลกวิญญาณจึงห้ามให้ใครนอนในช่วงเวลานั้นเพราะวิญญาณอาจจะหลุดลอยออกจากร่างไปเจอกับวิญญาณ ทว่าในความเชื่อของศาสนาฮินดูที่ยึดถือปฏิบัติในต่างประเทศ เชื่อว่าช่วงเวลาใกล้พระอาทิตย์ตกดินเป็นช่วงที่เทพเจ้าจะเสด็จลงมาเยี่ยมเยียนและเป็นช่วงที่เราควรเปิดไฟสว่างเพื่อต้อนรับเทพเจ้าทั้งหลาย ดังนั้นจึงไม่ควรนอน ในขณะเดียวกันทางวิทยาศาสตร์เองก็มีคำตอบเช่นกันเพราะการนอนหลับในช่วงเย็นจะทำให้นาฬิการ่างกายของเราที่เคยชินกับการนอนกลางคืนรวนสิ่งแรกที่น่าจะเจอคือการตื่นกลางดึกซึ่งจะไปกระทบกับกระบวนการซ่อมแซมร่างกายที่มักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรานอนหลับเป็นประจำอีกทั้งการนอนหลับในช่วงนั้นก็ยังเป็นการนอนผิดเวลาทำให้สมองและดวงตาที่จดจำว่าต้องตื่นมาเจอแสงยามเช้าเกิดปรับสภาพไม่ทันทำให้เกิดอาการปวดหัว มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าความเชื่อเรื่องผีตากผ้าอ้อมนั้นสามารถได้ทั้งในมุมความเชื่อเหนือธรรมชาติและวิทยาศาสตร์บางทีเรื่องหนึ่ง ก็สามารถอธิบายได้ในหลายๆด้านยังไงถ้าเพื่อนๆมีความเชื่อโบราณแบบไหนที่เคยเจอมาและหาคำตอบได้แล้วหรืออยากหาคำตอบก็เอามาแบ่งปันกันได้เลยค่ะ